AuswellLife DHA แท็กทีม บีม ออย พี่ที น้องพี Meeting Party สุด Exclusive บริษัทออสเวลไลฟ์จำกัด นำโดยทีมผู้บริหารเภสัชกรหญิงสิรภัค กนกพรวรกมล คุณวลัยลักษณ์ จันทวงศ์ ดร.อริย์ธัช สนัย และทีมผู้บริหารจากบริษัท ดีโอดี ไบโอเทค จำกัดมหาชน นำโดยคุณต่อลาภ ไชยเชาวน์ กรรมการบริษัท รักษาการประธานกรรมการบริหาร และรักษาการประธานเจ้าหน้าที่บริหาร คุณเอกภูสิทธิ์ บุญศิริยศฐากุล กรรมการบริษัทประธานเจ้าหน้าที่สายงานปฏิบัติการ คุณสุวารินทร์ก้อนทอง กรรมการบริษัท ประธานเจ้าหน้าที่สายงานการเงิน พร้อมด้วยครอบครัวพรีเซนเตอร์ บีมกวี ออย อธิพร และพี่พีทีทองธรรม น้องพีพีทองธรรม จัดงาน Meeting Party AuswellLife DHA ตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ AWL algal oil DHA น้ำมันสาหร่าย บำรุงสมอง และพัฒนาการสำหรับเด็ก ณ บริเวณชั้น 4 โรงแรมโนโวเทลกรุงเทพสยามสแควร์
การจัดงานในวันนี้นะคะ เป็นเหมือนการแบบว่ากลับมาอีกครั้งหนึ่งของบริษัทจากที่เจอปัญหาโควิดช่วงที่ผ่านมาทำให้เราขาดการติดต่อขาดการ จัดสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆ ออกสู่ท้องตลาดคราวนี้ ตอนนี้ทีมเรากลับคืนมาพร้อมแล้วที่จะลุยการตลาดให้เต็มที่ ก็เลยจัดงานวันนี้เป็นแบบเหมือนกับการ reunion ให้ทีมของทีมงานการขายทีมการตลาดต่างๆ กลับคืนมาค่ะ
ก็ที่ผ่านมานะคะการ เราก็จะมีพรีเซนเตอร์หลักนะคะแล้วก็จะมีที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะแล้วก็ตอนนี้ค่ะฐานที่เราแข็งแรงมากๆเลยอย่างที่บอกว่า AuswellLife ของเราเนี่ยเกิดมาได้ 9 ปีแล้ว ดังนั้นนะคะฐานที่แข็งแรงที่สุดก็คือฐานลูกค้า ดังนั้นนะคะตอนนี้ก็จะเป็นเสียงของลูกค้าที่จะตอบ แล้วก็ช่วยบอกเป็นแบบว่า words of mouth ไปได้ว่า Product ของเราคุณภาพดีขนาดไหนค่ะ แล้วก็หลักๆก็คือก็จะมีการแบบทำการตลาดปัจจุบันนะคะก็จะเป็นแบบว่าทำแบบว่าเป็นสื่อทั้ง ออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ค่ะ หลักๆนะคะคือจริงๆเราทำทั้งสองอย่าง แต่เราก็จะเน้นไปทางออนไลน์ซะมากกว่านะคะ คือจะบอกว่าพฤติกรรมผู้บริโภคตั้งแต่ปีแรกจนมาถึงทุกวันนี้ พฤติกรรมของผู้บริโภคเปลี่ยนทุกปี ใช้คำว่าเปลี่ยนหลักเดือนดีกว่าไม่ใช่เปลี่ยนทุกปีนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าณวันแรกที่เรา สร้างแบรนด์ขึ้นมานะคะ ก็จะมีจุดที่แบบว่า มีหลาย ๆ แบรนด์นะคะที่แบบว่าเห็นเราเป็น ตัวอย่างแล้วก็เกิด Product คล้ายๆเราขึ้นมาเยอะแยะมากมาย แต่ณวันนี้ 9 ปีผ่านมานะคะ AuswellLife พิสูจน์แล้วค่ะว่าเราเป็นยืนหนึ่งค่ะ number one ค่ะ
มีเทคนิคในการดูแลตัวแทนยังไงให้อยู่กับเรามาจนถึงวันนี้ 9 ปีแล้วค่ะ
ก็อย่างวันนี้นะคะคือจะบอกว่าตั้งแต่หลังโควิดที่ผ่านมาค่ะ ก็จะแบบไม่ค่อยได้มาเจอกันเท่าไหร่ แต่ก็ยังมีการที่คุยแล้วก็อัปเดตเรื่องช่องทางการขายสอนงานกันทางออนไลน์ พอปลดล็อกทุกอย่างแล้วเราก็จะมีการสอนนะคะ แล้วก็แบบเหมือนเสริมอาวุธให้กับตัวแทนมีการอัปเดตตลอดทุกแพลตฟอร์มอะค่ะ ก็คือทุกวันนี้เราก็จะมีการอัปเดตในการสอนทุกเดือน อันนี้ก็ทางดร.ต้อมเขาจะเป็น head หลักค่ะ
จริงๆ เรามีเทคนิคทุกแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็น TikTok นะครับ Facebook นะครับ แล้วก็ Google Ad นะครับ อันนี้คือเราจัดเต็มให้สำหรับตัวแทนเลย เรามี โค้ชนะครับมาสอนทุกเดือนนะครับทำให้เราอัปเดตความรู้นะครับ ตัวแทนก็จะใช้ประโยชน์จากความรู้นี้ในการลงสื่อโฆษณา แล้วก็ได้กำไรจากการค้าขายที่
ก็คือเสริมความรู้แล้วก็ติดอาวุธเสริมทัพให้สำหรับทุกๆแพลตฟอร์มเลยก็ว่าได้ค่ะ
ใช่ ใช่
ทั้ง ตัวแทนเราก็จะมีทั้งคนที่เก่ง ad โฆษณา แล้วก็บางคนที่เป็นออกสายออร์แกนิกก็คือสร้างตัวตนอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็จะเน้นก็คือแบบเข้ามาอยู่ในครอบครัวเดียวกับเรานะคะ ไม่ต้องกลัวเลยว่าขายไม่เป็นขายไม่ได้
ใช่
มีแต่ขายไม่ทัน
ใช่ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราอยู่ได้ตลอดเวลาจนถึงทุกวันนี้ก็คือคุณภาพสินค้านะคะ เพราะสินค้าแต่ละตัวของเราเนี่ยเราคัดเลือกสิ่งที่ได้มาตรฐาน สิ่งที่ดีที่สุด และ ทุกอย่างมีเอกสารงานวิจัยต่างๆรับรอง สามารถที่จะค้นหา ข้อมูลต่างๆได้หมดทุกอย่าง ไม่มีการแบบว่าเมคข้อมูล ไม่มีการแบบว่าอ้างอิงแบบมั่วซั่วต่างๆ มันก็เลยอยู่ได้ และลูกค้าซื้อแล้ว กลับมาซื้ออีก ซื้อซ้ำบางคนซื้อตั้งแต่ลูกคนแรก จนเดี๋ยวนี้คนที่2คนที่3โตกันหมดก็ยังทานอยู่ นี่เป็นสิ่งที่เราภูมิใจในสินค้าของเราเป็นอย่างมากเลยค่ะ ของขาดตลาด ขายดีมาก ขายดีจริงๆค่ะ คือทุกคนแบบทานแล้วได้ผล แล้วก็บอกกันปากต่อปาก
คือจริงๆ DHA ในท้องตลาดมีเยอะแยะมากมายแต่อย่างที่บอกค่ะว่าของเราก็พิสูจน์มาแล้วนะคะ
เยอะมาก
ทั้งหมด 9 ปีก็การันตีด้วยคุณภาพค่ะ ด้วยจากลูกค้าทานเอง ก็จะมีแบบทานของเราบ้าง เปลี่ยนใจไปทานของแบรนด์อื่นบ้างสุดท้ายแล้วก็กลับมา
กลับมาหาเรา แล้วก็มาขอบคุณเราแบบมารีวิวให้เองว่าลูกทานแล้วดีขึ้นจากที่แบบว่าไม่นิ่งสมาธิแบบไม่ดีติดโทรศัพท์ติดมือถืออะไรเงี้ยค่ะ เขาก็พอได้ทานแล้วก็ดีขึ้นดีขึ้นจนเห็นได้ชัดจนแบบแม่ๆทั้งหลายบอกต่อแล้วก็กลับมาพูดให้เราเอง คือมันดีต่อใจตรงนี้
ก็ปีนี้ก็ปีแรกนะครับผมนะฮะคือ AuswellLife ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยครั้งเนี้ยเราถือว่าพิเศษกว่าครั้งที่ผ่านมาก็คือว่ามาเสริมกำลังกันแล้วกันนะครับผม AuswellLife ดีอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นทาง DOD Biotech จำกัดมหาชนเนี่ยก็ถือว่าเข้ามาเรียกว่ามาจอยเสริมศักยภาพกันนะครับผมนะฮะหาจุดเด่นของทั้งคู่นะครับผมนะฮะเพื่อให้การกลับมาครั้งนี้มันก้าวกระโดดนะครับผมนะฮะจุดที่เคยสูงอยู่แล้วก็อยากจะให้มันไปได้กว้างขวางมากขึ้นนะครับตลาดก็จะกว้างขึ้นแล้วก็จะทำให้ตัวแทนมีความมั่นใจนะครับผมนะฮะในการขายผลิตภัณฑ์ว่าระดับบริษัทมหาชนนะครับผมนะฮะมา เสริมกำลังกัน แล้วก็จะทำให้ตัวแทนเนี่ยมีความมั่นใจในผลิตภัณฑ์ แล้วก็ศักยภาพของบริษัทที่เขามาเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับผมจริงๆทาง DOD Biotech เนี่ยเรา เป็นเบอร์หนึ่งอยู่แล้วนะครับผมนะเราเป็นบริษัทมหาชนรายแรกนะครับที่ทำเรื่องของอาหารเสริมนะครับผมนะเพราะฉะนั้นออสเวไลเนี่ยทำวิตามินอาหารเสริมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ในส่วนที่เราทั้งเรื่องของการผลิตเองหรือเรื่องของ RD หรืออะไรทุกอย่างเนี่ยของทาง DOD เนี่ยมี support ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ย จะทำให้มั่นใจว่า ถ้าสมมุติว่าทางออสเวไลเนี่ยต้องการที่จะขยายกำลังการผลิตหรือว่าหรือ กระจายสินค้าให้กับตัวแทนเนี่ยจะไม่ได้มีการสะดุด แล้วก็สามารถที่จะขยาย channel ได้มากขึ้นนะครับที่เมื่อกี้เรียนนะครับผมนะของทางออสเวไลเนี่ยจริงๆนะตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยมีคุณภาพอยู่แล้วนะครับผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรามองศักยภาพกันนะครับผมทาง DOD เนี่ยเราปกติเราทำผลิตภัณฑ์ให้กับลูกค้าเนี่ยเราทำมาเป็น 10 ปีแล้วนะครับผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรารู้ใจลูกค้าแล้วเราส่งมอบของให้ลูกค้าเนี่ยคุณภาพดีอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะหา partner เราก็ต้องมองคนที่มีมาตรฐานเดียวกับเรานะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าผลิตภัณฑ์ของออสเตรเลียเนี่ยดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ที่ดีมันก็ต้องอยู่ในช่องทางการขายที่ดีด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรามองมาดูที่ตัวแทนนะครับผมนะฮะแล้วก็ ทีมการขายทั้งหมดเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยผลิตภัณฑ์ที่ดีมาอยู่ในมือของตัวแทนที่ดีเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือสิ่งที่เราคิดว่าไม่น่ามีอะไรปฏิเสธที่จะต้องเข้ามาร่วมจอยกันนะครับผมก็คิดว่ายังไงต้องเติบโตแบบก้าวกระโดดกันนะครับผมนะ